เนี่ยแสดง
น้ำขี่ไปดิ
ทุกท่านพี่น้องชาวภาชีไม่ต้องเดินทางไปรับชมการแสดงที่นะครับงานตรุษจีน วันนี้ทางท่านคณะกรรมการได้จัดหาการแสดงที่สวยงาม ของพวกเราทีมงานคณะมังกรทองลูกหลวงพ่อศรีสวรรค์ศิษย์หลวงพ่อบุญนำมามอบให้กับทุกท่านชาวพี่น้องภาชี เนื่องในงานแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่พี่ภาชีนะครับ แล้ววันนี้ทุกท่านจะได้พบรับชมการแสดงหลายชุดการแสดงนะครับของพวกเรานะครับและในวันนี้ห้ามพลาดการติดตามนะครับ
ได้ อันนี้ด้วย เลี้ยวเลยเลี้ยวเลย นี่เราเป็นนักท่องเที่ยวเหรอเนี่ย โอ้ เออเออเออร้อน นี่เราเป็นนักท่องเที่ยวเหรอ งานงิ้วภาชีนะครับ เชิดสิงโต